สวัสดีจ้า มื้อนี้อิ๋วกะ นี่จ้าแหนมที่อิ๋วทำ แหนมเนื้อเนาะจ้ะ คั่นไว้ ทิ้งไว้วันเดียวเนาะจ้ะ หอม หอมกระเทียม ไอ้ที่แหว่งแหว่งนี่ก็คือแบบ อิ๋วชิมไปแล้ว ลูกโดด ก็มีกระเทียม แต่แซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ อืม เปรี้ยวนิดนึง ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆบาด บ่รีรอเนาะกินเลย คำใหญ่ๆ เห็นว่า หน่วยน้อยๆกับเผ็ดพอแห้งเด้อพริก ข้อยสิกินได้จักนาทีบัดนี้ เผ็ดแล้ว คนที่เขาทำแบบ คลิปกินพริกเยอะๆนะ น่าจะกินแบบพริกอ่อน บางคนก็กินพริกแก่นั่นแหละจ้ะ เพราะว่าเพิ่นกินได้เนาะ ไผบ่กินดิบกะ เอาไปย่างเนาะ ห่อใบตองย่างสินะ แต่ว่าอิ๋วไม่มี ข้าวก็ติดมือ ข้าวฮ้อน กับแกล้มก็ได้เนาะ เสียงดูดนิ้ว ก้อนนี้น่าจะครึ่งโล แซ่บ มาเด้อพี่น้อง มันร้อน ทั้งร้อนทั้งเผ็ด ข้าวเหนียวแบบ ไม่น่าแบบ อุ่นเลยเนาะ น่าจะกินแบบ ข้าวเย็น เพราะว่าข้าว นึ่งไว้ ตอนเช้า แลงมากับ มันก็บ่ได้อันนี้เดะ มันก็บ่ได้แข็งเดะ อืม พริกเผ็ดได้ใจ ห้านาทีแล้วแป๊บเดียว คำสุดท้ายเพื่อเธอ ไปแล้วพี่น้อง แซ่บ แหนมเนื้อ เผ็ด